อาร์เซนอลลุยตลาดนักเตะซัมเมอร์อย่างจริงจัง หลังมีรายงานจากสกายเยอรมนีว่า ปืนใหญ่ได้ติดต่อไปยังเอเย่นต์ของคิงส์ลี่ย์ โกมอง ปีกของบาเยิร์นมิวนิกเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแนวรุกชาวฝรั่งเศสมาร่วมทีม แหล่งข่าววงในระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกพร้อมเปิดทางให้นักเตะย้ายออกจากถิ่นอาลีอันซ์อารีนาในช่วงปิดฤดูกาล โดยตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ไม่สูงจนเกินไปสำหรับทีมระดับอาร์เซนอลที่กำลังมองหาอาวุธใหม่ในการเติมเกมรุก โกมองย้ายจากยูเวนตุสมาอยู่กับบาเยิร์นตั้งแต่ปี 2017 และเป็นหนึ่งในแนวรุกที่มีบทบาทสำคัญในความสำเร็จของทีมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามครับฤดูกาลหลังๆมา โอกาสลงสนามของเขาลดลงไปพอสมควร เนื่องจากการแย่งชิงตำแหน่งที่เข้มข้นภายในทีมทำให้บาเยิร์นเริ่มพิจารณาที่จะขายโกมองออกเพื่อลดค่าเหนื่อย และนำเงินไปเสริมทัพในตำแหน่งอื่นแทน โกมองยังเหลือสัญญากับบาเยิร์นถึงปี 2027 แต่ท่าทีของสโมสรครับเริ่มชัดเจนว่าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมก็พร้อมปล่อยตัว การติดต่อเอเย่นต์ของโกมองในครั้งนี้ เป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวของอันเดรีย แบตาผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของอาร์เซนอลเพื่อยกระดับคุณภาพของทีมให้พร้อมสำหรับการลุยทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า มิเกล อาร์เตต้าต้องการนักเตะที่มีความเร็ว เทคนิคดี และมีประสบการณ์ในเกมใหญ่ ซึ่งโกมองสามารถตอบโจทย์เหล่านั้นทั้งหมดครับ สามารถเล่นได้ทั้งริมเส้นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จึงเป็นตัวเลือกที่หลากหลายสำหรับแท็กติกของทีม แม้อาร์เซนอลจะมีผู้เล่นเกมรุกคุณภาพอย่างซาก้า มาร์ติเนลลี่ เชซุสและทอสซาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทีมยังขาดก็คือตัวพลิกเกมในพื้นที่แคบ และความหลากหลายในแดนบน โกมองจึงเป็นเป้าหมายที่เหมาะสม ด้วยทักษะการเลี้ยงกินตัว ความเร็วในจังหวะสวนกลับ และความสามารถในการจบสกอร์จากริมเส้น อย่างไรก็ตามฝ่ายนักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆ และยังเปิดรับทุกข้อเสนอ ขณะที่ฝั่งอาร์เซนอลเชื่อว่าแผนการพัฒนาทีมในระยะยาว และโอกาสลุ้นแชมป์ในอังกฤษและยุโรป อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้โกมองตัดสินใจเลือกมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก